สวัสดีครับแบงค์นะครับ วันนี้แบงค์จะมาเล่าถึงวิธีการลดน้ำหนักแบบผิดวิธีไม่ดียังไง การลดน้ำหนักแบบผิดวิธีจะมีผลต่อภาวะที่เรียกว่าน้ำหนักตัวเกินแบบโยโย่ <laughs> โยโย่เนี่ยครับหลายคนคงทราบแล้วครับว่าถ้าเกิดเราผอมแล้วกลับมาอ้วนใหม่ได้ง่ายขึ้น ทีนี้แบงค์เลยไปอ่านข้อมูลจากแพทย์ด้านเกี่ยวกับเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยครับ แล้วมาสรุปให้ทุกคนรู้อย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดเรามีภาวะโยโย่แล้วเนี่ยจะมีผลเสียอยู่ด้วยกันสองประการนั่นคือ หนึ่ง ภาวะของน้ำหนักตัวเกินแบบมีภาวะไขมันเกินกับอีกอันนึงคือ น้ำหนักตัวเกินแบบมีกล้ามเนื้อลีบลงนะครับสองอย่างนี้มันส่งผลร้ายกับร่างกายคือถ้าเรามีน้ำหนักตัวเกินแบบไขมันเกินจะทำให้เกิดไขมันในเส้นเลือดระบบหลอดเลือดที่สูงมากเกินไป มีภาวะไขมันพอกตับได้ แล้วก็เป็นโรคเบาหวาน หลายๆคนอาจจะเรียกว่าโรคชุดก็ได้นะครับ ความดันอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นภาวะจากการโยโย่เหมือนกัน ส่วนที่สองนะครับคือกล้ามเนื้อลีบ กล้ามเนื้อลีบเนี่ยก็มีผลกระทบต่ออาการของกล้ามเนื้ออ่อนแรง มีภูมิต้านทานตก อ่ารวมถึงอาการซึมเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทั้งสองอย่าง เพราะว่าเราไม่สามารถกลับมาลดน้ำหนักได้อย่างปกติอีกแล้วนะครับ ทั้งสองอย่างนี้รวมกันอยู่ในภาวะของอาการโยโย่นะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนคงไม่อยากจะมีภาวะสองอย่างนี้ ดังนั้นแบงค์ฝากไว้นะครับ ลดน้ำหนักทั้งทีต้องลดอย่างถูกวิธีโดยมีความรู้ครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับ ลดน้ำหนักต้องมีความรู้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับ บาย